บัญญัติสิบประการ บทสรุปและที่มาแหล่งใหม่ของความโชคดี
กฎแห่งความโชคดีข้อที่หนึ่ง โชคนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเรา แต่โชคดีเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ดังนั้นมันจะคงอยู่ตลอดไป กฎแห่งความโชคดีข้อที่สอง คนที่อยากจะมีโชคดีมีมาก แต่คนที่จะตัดสินใจไขว่คว้าหามาให้ได้นั้นมีน้อย กฎแห่งความโชคดีข้อที่สาม หากตอนนี้คุณไม่มีโชคดี บางทีอาจเป็นเพราะสภาพแวดล้อมยังเป็นสภาวะเดิมๆ เพื่อให้โชคดีมาเยือน คุณจำต้องสร้างสภาวะใหม่ๆให้เกิดขึ้น กฎแห่งความโชคดีข้อที่สี่ การเตรียมสภาวะที่เหมาะสมสำหรับโชคดี ไม่ได้หมายความว่าให้หาผลประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว การสร้างสภาวะที่เหมาะสมเพื่อให้คนอื่นได้รับประโยชน์ด้วย จะนำโชคดีมาให้ กฎแห่งความโชคดีข้อที่ห้า หากผัดผ่อนการเตรียมสภาวะที่เหมาะสมไว้วันหน้า บางทีโชคดีอาจจะไม่มาเยือนเลย การสร้างสภาวะที่เหมาะสมต้องมีก้าวแรก เริ่มก้าวเสียแต่วันนี้ กฎแห่งความโชคดีข้อที่หก แม้ในสภาวะที่ดูเหมือนว่าพร้อมแล้ว บางครั้งโชคดีก็ไม่มาเยือน จงมองหารายละเอียดเล็กๆน้อยๆ สภาวะที่ดูเผินๆ เหมือนจะไม่จำเป็น แต่แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ กฎแห่งความโชคดีข้อที่เจ็ด คนที่เชื่อแต่เรื่องโชคจะเห็นว่าการสร้างสภาวะที่เหมาะสมเป็นเรื่องไร้สาระ คนที่ลงมือสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้เกิดขึ้น จะไม่กังวลเรื่องโชค กฎแห่งความโชคดีข้อที่แปด ไม่มีใครขายโชคได้ โชคดีนั้นไม่มีขาย จงอย่าเชื่อใจผู้เสนอขายโชค กฎแห่งความโชคดีข้อที่เก้า เมื่อได้สร้างสภาวะที่เหมาะสมทุกประการแล้ว จงอดทนรอ อย่าละทิ้งไป เพื่อให้โชคดีมาเยือน จงเชื่อมั่น กฎแห่งความโชคดีข้อที่สิบ การสร้างโชคดีก็คือการเตรียมสภาวะแวดล้อมให้พร้อมสำหรับโอกาส แต่โอกาสไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญ โอกาสมีอยู่ตลอด
บทสรุป การสร้างโชคดีก็คือ การสร้างสภาวะที่เหมาะสมเท่านั้นเอง เพราะการสร้างโชคดีคือ การสร้างสภาวะที่เหมาะสม ความโชคดีจึงขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณก็สามารถสร้างโชคดีได้ และจงจำไว้ว่า นิทานเรื่องโชคดีไม่ได้มาอยู่ในมือคุณ เพราะความบังเอิญ